วันนี้มาทำบุญ พาครอบครัวมาทำบุญเลี้ยงเพลด้วย
เข้า
ถวาย
มีอะไรบ้างมีอาหาร
อะไรหลายอย่าง มีอาหาร
มีหมูลาบหมูต้มยำต้มแซ่บ แล้วก็ไก่ทอดข้าวเหนียว กับพวงมาลัยสวยๆกับเครื่องสังฆทานนะคะวันนี้
ร้อนจริงเลยนะ
พี่ติ๊กนั่งนี่นี่มา เย็น บุญกุศลผลบุญครั้งนี้ขอให้ครอบครัวเรานะคะ มาลาพงสุวรรณพงสุขพงสุวรรณอัครพงศ์สุวรรณสุขเพชรพงสุวรรณรณภาพงสุวรรณ และพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของข้าพเจ้ามาลาพงสุวรรณ ความสุขความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวงไม่เจ็บไม่จนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีอันตรายใดๆทั้งปวง หมดจากทุกข์หมดจากโศกหมดจากโรคหมดจากภัยหมดจากอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะ บุญกุศลจงแผ่ให้ไพศาลขอให้ อุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายและผัดเผ็ดหมูนะคะ อันนี้ใส่กระวานใส่พริกใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้พริกแกงเมืองจันทร์นะคะ นี่เราก็ใส่กระวานลงไปนะคะ เป็นเครื่องแกงของเมืองจันทร์นะคะ กระวาน ใส่แล้วมันจะร้อนแรงค่ะ เสร็จแล้วก็ ใส่อันนี้ตามลงไปนะคะ ผัดให้แห้งๆแล้วนะคะ ถ้าไม่หอมจริงถ้าไม่จามจริงก็ไม่ใช่พริกแกงเมืองจันทร์นะคะ
ต้องจาม
<laughs> ต้องจาม อันนี้ที่ใส่ขาวๆไปก็เป็นกระวานค่ะ
กวานขาวๆก็วานแต่อันเนี้ยเขาวานให้ผัด
<laughs> วานให้ผัดละวันละวันให้กินด้วย วานให้กินด้วยวานให้ผัดด้วย หอมไปเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อใส่น้ำแฉะ
แต่แล้วตอนนี้เราไม่มีกะเพรา
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.